วันนี้ล่าสุดข้อมูลจากฐานเศรษฐกิจ ลงทะเบียนดิจิทัลเฟสที่ 2 รับเงินสด 10,000 บาท ยังคงติดตามเรื่องนี้กันอย่างต่อเนื่องนะครับ สำหรับกลุ่มที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือ กลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟน เตรียมความให้พร้อม คลังกดปุ่ม ลงทะเบียนเดือน พฤศจิกายน เดือนหน้านี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระผ่านทางช่อง YouTube HR Channel ช่องที่สื่อสารสาระความรู้ให้กับท่านผู้ชมท่านฟัง ที่ติดตามรับชมผ่านทางช่อง YouTube HR Channel กันนะครับ รายละเอียดข่าวล่าสุดวันนี้ จากฐานเศรษฐกิจ จุลพันธ์อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าการลงทะเบียนโครงการดิจิทัลวอลเล็ต สำหรับกลุ่มประชาชนที่ไม่มีสมาร์ทโฟน กลุ่มประชาชนที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือ และ ที่ไม่ได้ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ คาดว่าน่าจะเปิดให้ลงทะเบียนได้ ผ่านธนาคารเฉพาะกิจของรัฐบาลกำหนด ในเดือนพฤศจิกายนก็คือเดือนหน้านี้ โดยจะมีข้อสรุปให้ชัดเจน ภายหลังการประชุมคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจ 3 ธนาคารยังคงเป็นธนาคารธกส. ธนาคารธอส.และธนาคารออมสิน ซึ่งทางจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ได้ชี้แจงว่าทั้งนี้ นะครับที่มีการเลื่อน การเปิดให้ลงทะเบียนกลุ่มนี้ กลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนกลุ่มที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือ สาเหตุเป็นเพราะว่าการเปลี่ยนแปลง รัฐบาล ทำให้คณะกรรมการ นะครับโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ ที่แต่งตั้งชุดเดิม พ้นจากตำแหน่ง จึงต้องรอการประชุมคณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจชุดใหม่ ให้เรียบร้อย ซึ่งระบบการลงทะเบียน ผ่านแบงก์ของรัฐบาล ซึ่งรัฐบาลก็ได้เตรียมความพร้อมไว้หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และก็คาดว่า ในเดือนพฤศจิกายนเดือนหน้านี้ น่าจะเปิดให้ลงทะเบียนได้ เป็นสาระของข่าวจากฐานข้อมูลเศรษฐกิจ ซึ่งได้สื่อสารล่าสุดวันนี้ เรามาวิเคราะห์เรื่องนี้กันนะครับ ประเด็นที่ 1 วันกำหนดให้ลงทะเบียน ต้องรอการประชุมคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจ ให้แล้วเสร็จก่อน ก็ยังไม่แน่ชัดว่า จะให้ลงทะเบียนช่วงระหว่างวันไหนถึงวันไหน แต่ก็คาดว่าจะเปิดให้ลงทะเบียน นะครับกำหนดช่วงเวลาไม่เกิน 30 วัน คล้ายๆกับ ที่มี การสื่อสารก่อนหน้านั้นว่าจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนกลุ่มผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนตั้งแต่วันที่ 16 กันยายน ไปจนถึงวันที่ 15 ตุลาคม 2567 ที่ผ่านมา แต่ก็ยกเลิกไปด้วยสาเหตุต่างๆนานา ซึ่งก็คาดว่าครั้งนี้ คงจะไม่เลื่อนไปอีกแล้ว หากเลื่อนแน่นอนครับทำให้ประชาชนต้องมองว่ารัฐบาลไม่มีสัจจะ พูดอะไรไว้ไม่ทำจริง เสียคะแนนเสียงอย่างแน่นอน ประเด็นที่ 2 กลุ่มที่รับเบี้ยยังชีพผู้ที่สูงอายุ รายเดือน 600 จนถึง 1,000 บาท ที่ไม่ได้รับเงินสด 10,000 บาท ไม่ได้รับสวัสดิการโครงการแห่งรัฐปี 2565 ที่ผ่านมา และไม่ได้ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ กลุ่มนี้ก็จะเข้าข่าย หากไม่มีสมาร์ทโฟนไม่มีโทรศัพท์มือถือ ประเด็นที่ 3 ต่อมานะครับ ก็คงจะเป็นการเปิดให้ลงทะเบียน ผ่าน 3 ธนาคารของรัฐที่รัฐบาลกำหนด กระทรวงการคลังกำหนด แน่นอนครับเป็นธนาคารธกส.ธนาคารธอส.และธนาคารออมสิน ทั่วประเทศทุกสาขา ไม่มีธนาคารกรุงไทย แต่ต้องรอความชัดเจนอีกครั้ง ประเด็นที่ 4 น่าคิดมากๆครับสำหรับประเด็นนี้ จะมีการเปิดให้ลงทะเบียนด้วย จำกัดคนลงทะเบียนหรือไม่ เช่นเปิดให้ลงทะเบียนวันละไม่เกินกี่คน และหากเป็นผู้ป่วยติดเตียงล่ะ ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนจะต้องทำอย่างไร แน่นอนก็ต้องรอความชัดเจนอีก ประเด็นที่ 5 จำนวนผู้ที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ ตัดสิทธิ์ตัดจำนวนซ้ำซ้อนไปแล้ว ปัจจุบันเหลือ 26 ล้านคน และจำนวนที่ลงทะเบียนเพิ่มอีก สำหรับกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟน กลุ่มที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือ จำนวนอีกกี่คน จำนวนคนเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน และที่สำคัญจะต้องมากกว่า 26 ล้านคนอย่างแน่นอน แต่จำนวนงบประมาณที่ได้รับการอนุมัติที่มีงบอยู่แล้ว หรือมีงบสำหรับโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ ที่กระทรวงการคลังแจ้งว่ามีงบอยู่แล้ว นะครับได้รับการอนุมัติจากครม.แล้วแต่งบประมาณมีเพียงแค่ 1.8 แสนล้านบาทเท่านั้น หากจะแจกคนละ 10,000 บาทไม่พออย่างแน่นอนอาจจะเหลือเพียงแค่ 3,000 บาทก็เป็นไปได้หรือเรียกว่าเงินดิจิทัล 3,000 บาท ก็อาจจะเป็นไปได้ หรือทางรัฐบาล กระทรวงการคลังจะมีการเสนองบเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไรก็น่าคิดสำหรับประเด็นนี้ ประเด็นที่ 6 ประเด็นสุดท้ายสำหรับเอกสารและคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนกลุ่มนี้กลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนกลุ่มที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือ ผู้ลงทะเบียนจะต้องเตรียมเพียงแค่บัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงเท่านั้นเพื่อยืนยันตัวตน ส่วนคุณสมบัติก็คาดว่าน่าจะกำหนดคุณสมบัติเดิมเช่นเดียวกับกลุ่มลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ เช่นมีสัญชาติไทยอายุ 16 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปมีรายได้ปีภาษี 2566 ไม่เกิน 840,000 บาทต่อปี และต้องมีเงินฝาก ไม่เกิน 500,000 บาทในบัญชีตัดยอดบัญชี 31 มีนาคม 2567 นี้ รวมถึงกลุ่มผู้ที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้ที่สูงอายุรายเดือน 1,000 ถึง 600 บาท 600 บาทถึง 1,000 บาท ที่ไม่ได้รับสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 ที่ผ่านมาและไม่มีบัตรคนจน ไม่มีบัตรผู้พิการ หรือเรียกว่ากลุ่มเปราะบางเฟสที่ 1 ที่รับเงินสด 10,000 บาทไปแล้ว สุดท้าย ก็ต้องรอความคืบหน้าจากการประชุม คณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจปลายเดือนตุลาคมนี้ ไม่น่าจะเกินวันที่ 31 ตุลาคมอย่างแน่นอน หรืออาจจะมีการประชุมด่วนสัปดาห์หน้า ว่าหลังจากที่ประชุมคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจจะมีการแถลงใหญ่โต เหมือนครั้งที่มีการแจกเงินสด 10,000 บาทให้กับกลุ่มเปราะบางที่ผ่านมาหรือไม่อย่างไร รอความคืบหน้ากันอีกนิด ใกล้เข้ามาแล้วครับ หลายคนรอความหวัง หลายคนมีความหวังรออีกนิดหนึ่ง เป็นความคืบหน้าล่าสุดวันนี้สำหรับการลงทะเบียน สำหรับกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟน หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ นะครับให้กับผู้ที่ติดตามรับชม รับฟังผ่านทางช่อง YouTube HR Channel หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยการกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ